สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมา โชว์ของนะคะ <laughs> ก็จะเป็นข้าวของนะคะที่ไปช้อปปิ้งมาที่ซูเปอร์มาร์เก็ตที่เราจะต้องซื้อของเข้าบ้านอาทิตย์ละประมาณ 2-3 ครั้งนะคะ ก็จะเป็นพวกของที่ กินต้องใช้เป็นประจำนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าของที่เราช้อปปิ้งวันนี้มีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีพวกโยเกิร์ตนะคะ เราก็จะกินเป็นรสธรรมชาตินะคะ อันนี้ก็สามารถที่จะกินกับมูสลี่แล้วก็ผลไม้สดได้ก็จะมีติดบ้านไว้ตลอดนะคะ ดีต่อสุขภาพนะคะ แล้วก็เป็นนมนะคะ ซึ่งนมเนี่ยเราก็จะมี 2 ชนิดด้วยกันนะคะ ก็จะเป็นนม 1.5 fat นะคะอันนี้สำหรับกินกับกาแฟนะคะ ส่วน 3.5 fat นะคะ อันนี้ก็คือเปอร์เซ็นต์ fat อันนี้ก็จะมี fat ที่มากหน่อย ก็อันนี้ก็จะเป็นสำหรับลูกสาวนะคะ ก็จะดื่มนมแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นชีสที่เรากินเป็นประจำนะคะ อยู่ที่เยอรมนีนะคะ เราก็จะกินชีสค่อนข้างบ่อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชีสแข็งที่พวกเราชอบนะคะ แล้วก็ เป็นมูสลี่นะคะ เป็นยี่ห้อที่กินประจำนะคะ ยี่ห้อนี้อร่อยนะคะ ก็มี2รสด้วยกันจะเป็นรส ช็อกโกแลตถั่วนะคะ แล้วก็รสผลไม้นะคะ ยี่ห้อนี้ดีมากค่ะ คือผลไม้เขาจะแบบเป็นชิ้นเป็นอันจัดเต็มมากนะคะ แล้วก็ราคาถูกนะคะ แล้วก็มีไข่นะคะ ปกติเราจะซื้อแบบ XL pack นะคะ แต่ว่าวันนี้ เรามีไข่อยู่ในตู้เย็นบ้านพอประมาณนะคะ ก็เลยเอาเป็นแพ็คเล็กมานะคะ แล้วก็มาดูในส่วนของผลไม้นะคะ นี่จะเป็นผลไม้ยืนพื้นที่บ้านเราจะมีติดบ้านประจำนะคะ ก็คือพวก องุ่นนะคะแอปเปิลนะคะแอปเปิลไบโอนะคะ ก็จะอร่อยกว่าแอปเปิลปกตินะคะ ทางบ้านเราก็จะชอบกินมากเลยนะคะ กล้วยไบโอตัวนี้ก็จะสำหรับของลูกสาวนะคะ แล้วก็อันนี้กล้วยสำหรับผู้ใหญ่นะคะสำหรับทำ banana shake หรือว่ากิน เป็นผลไม้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นส้มนะคะ อันนี้ส้มพันธุ์แมนดารินนะคะ อันนี้จะอร่อยค่ะ ลูกใหญ่ปลอกง่ายแล้วก็หวานนะคะ ประมาณนี้นะคะ ผลไม้นะคะ แล้วก็จะมี อะโวคาโดด้วยนะคะอะโวคาโดนี่ถือว่า เป็นผลไม้ใช่ไหมคะ แต่ว่าเราจะเอามาใส่สลัดนะคะ กินประจำนะคะ แล้วก็มีตัวผักสลัดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวโรมาน่านะคะ ก็เอาไว้ใส่สลัดนะคะ บ้านนี้จะชอบกินผักตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัว กะหล่ำปลีนะคะ มี มะเขือเทศลูกเล็กนะคะ แล้วก็มีแครอทนะคะ นี่มี แครอทนะคะ แล้วก็มี ต้นหอมนะคะ วันนี้ก็ซื้อผักประมาณนี้นะ มีในส่วนของเนื้อสัตว์นะคะ ก็จะเป็นอันนี้เป็นเนื้อบดนะคะ ซึ่งที่เยอรมนีนะคะ เนื้อบดเนี่ยเขาจะผสมมาให้แล้วนะคะ ระหว่างเนื้อหมูแล้วก็เนื้อวัวนะคะ ซึ่งคนที่เยอรมันส่วนใหญ่เขาก็จะชอบแบบนี้นะคะ ก็คือผสมกันนะคะ แบบล้วนก็มีนะคะ แบบเนื้อบดล้วนแล้วก็หมูบดล้วนนะคะ แต่ว่าเวลาเราจะซื้อมา ทำพวกสปาเกตตี้โบลองเนสนะคะแล้วก็ซื้อแบบผสมนี้มันจะอร่อยกว่านะคะ อันนี้จะเป็นหมูล้วนนะคะ หมูสับนะคะ ก็จะมีปลาแซลมอนนะคะ เราจะซื้อแบบ2แบบก็คือแบบที่หั่นมาเป็นเนื้อสเต็กไว้ให้แล้วนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็แบบที่เป็นตัวนะคะ ที่เราจะต้องเอามาแล่เองนะคะ แบบนี้นะคะก็เอามาทำยำนะคะ หรือว่าจะหั่นเป็นชิ้นทำสเต็กได้เหมือนกันได้หลายเมนูเลยนะคะ อันนี้จะเป็นซอสนะคะที่มีติดบ้านประจำนะคะ เป็นซอสโปรดของสามีนะคะ ก็คือซอสตัวนี้นั่นเองนะคะซองนะคะครัวซองสำเร็จรูปมาด้วยนะคะ2อัน โอเคค่ะ อันนี้ก็จะเป็นของที่มาช้อปปิ้งทั้งหมดวันนี้นะคะ